แดดส่องอ่ะ ตอนนี้ตัวเอง
ปล่อยปลา
อืม
แรงไตร
อย่าลงไปลึกนะ
โอ้
อย่าลื่นนะตัวเอง ลงขาเดียว หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
โอ้ มันรออยู่เนี่ย
เบาๆดิ เดี๋ยวตัวใหญ่มา
ไปเลย ไป ดูหมดแล้ว
บอกมันไป
ไป
ไปแล้วอย่ากลับมานะ
เออ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ไหนนะลาฝนเด้อ
อืม สวยงาม
อู้ เยอะ
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อู้
โยนมาตรงกระไดนี่ ปลาเล็กไปยัง
ไปแล้ว
มองไม่เห็นเลยมันตัวเองไม่เปิดไฟ มันต้องเปิดไฟเยอะกว่านี้
เปิดไฟ เดี๋ยว อู้ เดี๋ยวมันตาย
ใส่กระเป๋าไว้ กระเป๋ากางเกง อืม
โอ้เยอะมาก
ตัวใหญ่ๆ
โอ้ my god กินได้เยอะ ถูกหวยมาอีก
มาอีกก็ได้ ไม่ถูกหวยก็มาได้ร้อยเดียวเอง
อือฮึ
ถูกหวยสามตัวเลยนะวันเนี้ย
รางวัลที่หนึ่ง
วันที่สิบหกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ เอาก็เอา
ก็ซื้อมาแล้วลอตเตอรี่สองใบ
อืม
เป็นมีชุด
โอ้สีขาวเยอะเลย
อืม
ปรากฏเหรอเนี่ย
หมดแล้ว
ปรากฏ
บายบายหมดแล้วนะ
อืม
ปลาเยอะมาก อากาศเย็นดีมากเย็นมากอ้าวเรือมา มีเรือ